สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม InfestationFantasy นะครับ นี่ก็คือเซต ที่ผมใส่ลงเล่นนะครับ คือแบบตอนนี้ผมก็จะมารีวิวโปรนะครับ โปรหมดหรือยัง มันยังไม่หมดหรอกครับโปรอ่ะ เราก็จะไปเซิร์ฟ 55 นะครับ มันก็จะมีคนปากดีอ่ะ รู้จักปะพวกปากแซบอ่ะ เออใช่อ่ะ พวกนั้นเลย นี่เนี่ยเซิร์ฟนี้มันดี อันนี้มันน่าจะโปรลูกเบิ้ลนะ
โอเคที่ของใจโอ้โห ชัดเลย
ดูดิ
สวยสวยสวยโกโก้โกโก้หาที่
บอกพี่โอเคโอ้โห
โอ้โห
ใครโปไว้เฮีย
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้อ้าวเฮ้ย
ดูดิ มันก็มีแต่โปรครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดเสียงคนในเกมให้ดูด้วย โปรจักเดียวตาย แตกครับผมแตก คือมันโปรลูกเบิ้ลนะครับ แม่ พ่อแม่พาเล่นนะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะ คือแบบหัวร้อนไง ขี้อ่ะ ไปเซิร์ฟเดิมดิ เซิร์ฟเดิมเราอยู่ 552 ไป 551 นะ หนีโปรอ่ะ วิดเอสแชะเดียวอ่ะ กูแตก
ยืนขึ้นแม่อาจจะยืนอยู่ตรงนั้นแหละหัวมันจะได้ไม่โผล่
ตรงไหนเหรอครับ
ว่างแล้วจำว่างว่า
อันนี้แม่งร้องเพลงครับ
คู่หนู คนนี้ขี้ตุ๋ยอะคนนี้ขี้ตุ๋ยมากเลยอะ ขี้ตุ๋ยอะ
แล้วซัดติมัน
ไม่ให้คนนี้ขี้ตุ๋ย
เราก็ลาดโลไป อันนี้มันพูดอะไรก็ไม่รู้ ปิดเสียงมันไปอีกตัวแล้วกัน แต่หนึ่งครับ มีใครก้าวมาวัดกับผมไหม อันนี้โปรลูกเบิ้ล ไม่ตัวเติมยังเล่นโปรอ่ะ ดูดิ ตัวเติมไม่ยังเล่นโปรลูกเบิ้ลอ่ะ ดูดิ ทั้งเซิร์ฟเขาไม่เล่น epic แล้วนะ แตก อันนี้ก็โปรลูกเบิ้ล4 เมตร เจ็บเจ็บ มันไม่มีใครเอาผมลงหรอก
ไอ้โปไอ้โป
โอ้โปลูกเบิ้ล
ว่าแล้วเนี่ย
ตาย โปลูกเบิ้ลมา
โอ้เหี้ย
โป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 
ดูดิ
ชัดเลยชัดเลย
เด็กน้อยก็ยังพูดอะครับ
กูบอกเลยเกินเซิร์ฟอะตอนเนี้ย
เออบอกเด้อ
กูบอกเลยเกินเซิร์ฟไอ้เหี้ย ดูกูดิ
เกินไปโปเกินไปเกินไปแล้ว
เหี้ย ไอ้เพื่อน บอกเลยเกินเซิร์ฟอะเหี้ย
เล่นเปล่าครับเล่นเล่นเปล่าใครจะ
เออบอกเลยบอกเลย
เชื่อกูดิ
เล่นตีผมมาครับ
โปตาเขเปล่าวะ
เออดิ
ตีมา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 
เสียงดัง
ใส่หุ่นดิ
ผมก็โดนโปลูกเบิ้ลนะครับตอนนี้
โอ้
เอิมผมไม่มีหุ่นครับมีแค่
ยิงโป้งเดียวเลยอะ
ใส่โชว์ดิ
ตีวาร์ปวาร์ปด้วย
โอ้ยเอ้โปอยู่ข้างเต็มเลยเว้ยไอ้เหี้ย
โปตาเขครับยิงไม่โดน
บอกไว้ก่อนโปเต็มเลย
ตอนนี้เราก็แหลกนะ
อีผมมาแล้วอีผมมาแล้ว
นั่นเนี่ยเก็บอีกหนึ่งครับ
ตีมาตีมาตีมา
แล้วก็ของหมดแล้วครับ ของเราหมดแล้วนะ ถ้าลงไปซื้อของก็ ไม่ซื้ออ่ะ ผมไม่ซื้อหรอกไอ้เหี้ยเซิร์ฟมีแต่โปรขนาดนี้ใครจะไปซื้อ
ลองกดอัดคลิปไปดิ แล้วก็ให้โปรยิง ก็ตีผมมาดิ รอเล่น
แล้วก็เล่นเป็น common นะเซตแจกนะ
คุยเลยทีเนี่ย
สปาร์ตันตี้เลยสปาร์ตัน
เดี๋ยว
เราอับจนขนาดนี้นะคือเอาเซตแรไปแตกหมดละ
ตีผมผมเนี่ย
ดูดิ ลูกเบิ้ลนาทีแม่งหูกูแทบแตกอ่ะอีเหี้ย
สปาร์ตันนะพี่สปาร์ตัน
โหโหโห
รับโดเนทของครับรับโดเนทของครับ
เอาตีนะครับ
เอ้ยใจเย็นน้อง
ปากตีในเด็กที่ไอ้สัตว์เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เอาเตะไหนเด็กเหี้ยเพื่อนเล่นมึงหรอ
อ้าวเดี๋ยวกูว่าเปิดโปรยิงแม่งเลย
ก็มาก็มา
มาดิมา
อ้าวได้ท้าทายกูนะ
เออกูอยากโดนโปไอ้เหี้ย
อ้าว อยู่ไหนวะมึงอะอยู่ไหนวะ
โบก็มาดิ
กลัวทำไมอ่ะ
คนไหนวะไหนโดนเพื่อนกูหนึ่ง
มาดิเพื่อนมึงจะลองกูไหมล่ะ
มึงยาวกูไม่ได้มึงอะ
ถอดโปรเล่นกูได้นะไอ้เหี้ยเล่นได้แค่โปรแล้วเนี่ยปากเหรอ
เดี๋ยวกูก็เตะเลย
โอ้ ซึ่งครับแบบผมหมดครับทุกคน เหลือแต่ VSS Epic แล้วก็หัวแร ตัวคอมมอนงั้นเราก็จะไปลงแรงกันนะ คือของเราหมดละ แตกคอมมอนก็แตก แล้วเดี๋ยวเซตนี้เซตเดียวละ แล้วก็อัดคลิปไปลงแรงเลย แล้วกูอยู่แรงคีนนะ ไม่รู้ว่ามันจะตัดแรงตอนไหนเนี่ย กูเห็นไอ้กระสุนสังหารมันค้างอยู่ตั้งนานละ ไม่ตัดแรงสักที ดูดิ น่ะ คนเขาก็จะเลิกเล่นกันหมดแล้วนะครับ เสียงมันอาจจะหลอนๆนิดนึงก็ขอไปด้วยนะ นี่คลิปเราก็ประมาณ7นาที แล้วก็ลงไป แล้วก็กดแรงมานะ เจอตัวเติมหัวม่วง
โอ้โหไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
ฮะ พี่บอลเหรอ
ไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย
พี่บอลเหรอเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย
ก็คนที่มึงรู้จักแล้ว
ใครอ่ะ จะไปรู้เหรอ เขาน่าจะเล่น มาโคอะ มาโคอะ เขาสู้ไม่ได้หรอกเชี่ย ใครรู้จักมึงไอ้แก่ ขออภัยในคำหยาบด้วยแล้วกัน เจ็บ หัวสองตาย ดิดไป ตัดไปเลยแล้วกัน แล้วกดลงแรงมาอีกทีนะ เราคิดว่าจะตัดแต่ไม่ดีกว่า คือเรากดลงแรงมาอีกที FPS ใน WarZ เราก็วิ่งประมาณ 500-600 เซิร์ฟนี้นะ อลิซาเบธ ตัวนี้นี่ว่าที่เจอใน PP ครับทุกคน แล้วเก็บปืน epic ก่อนนะ ปืน epic มันดีกว่าปืน rare นะ เฮ้ย ขึ้นมา rank queen ได้ไงวะ กดตัวทุบเม็ดครับ แต่ครับ คือมันเล่นง่ายนะ เล่นง่ายกว่า Free Fire เยอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ดี1วีนะกะโหลกหัวเบสโซ เซตนี้ก็ไม่มีราคาละ เหมือนของแจกอะง่ายๆเลย ขอใครก็ได้หมดอะ คลิปนี้เอาสัก15นาทีพอนะ คือเจอไอ้เก่าไอ้เดิมละ ก็ทั้งเซิร์ฟมันมีคนเล่นแค่ 2-3 คนเอง สวัสดีครับได้ยินไหม
โหลได้ยินมึงเมื่อกี้แน่นอน
ฮะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ จำเป็นเหรอจำเป็นเหรอ เฮ้ยตัวสปาร์ตันด้วยเกินไปว่ะ มันได้เก่ง แล้วเปิดไว้พูดด่าไปนะ คือ MK หมูแม่งก็แรงอยู่นะ โอ้โอ้เก็บแตกเคียมาโคลั่นมั่ว ลั่นมาโคดีครับ ตั้งโล่หนีออกมากันนะ ให้ยาเราคูดาวก่อนนะ เจ็บไอ้แก่นี่เจ็บ เก็บแตกผมเก็บแตกครับทุกคนมืดตึ๊บ เราก็เอาปืน MK ไปเล่นแทนนะ คือแบบเมื่อกี้มืดตึ๊บเลยครับ เฮียจัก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  จักจักจัก โลโดน MK หมูกดแป๊บเดียวจะตายแล้วนะ ไปครับเราก็จะเอาปืนไอ้ไก่เนี่ย ปืนที่เรายิงมันมาได้ไปยิงคนต่อนะครับ คือแบบอยู่แล้ว มันหาแรงยังไม่เจออีกหรอวะเฮียคนก็น้อยเกิน เราก็จะถ้าเจอมันเราก็จะไปด่านะครับ คนเขาคงลืมผมมาละ เจอมันอีกละมันมีสองคนอะ
เฮ้ย
ไอ้ไก่
มึงอีกแล้วเหรอ
มันมีสองคนเล่นในเซิร์ฟแล้วมันจะมีใครอีกล่ะ เฮ้ยเอามึงเล่นสปาร์ตันเกินไป
โอ้โหยกูเห็นมึงล่อกูจะมาล่อมึงแล้วเนี่ย
เอาเกินไปว่ะ เล่นอีพิกนะครับเสร็จมา
อาบน้ำอาบท่ามาอ่ำเอ้ย กินข้าวเถอะเด้อแม่ ถ้าแม่มันหลังตู้เย็นเด้อแม่ไปหากินข้าว ลูกคืน อาบไปอาบนอน ไปหากินข้าวยำ หลังตู้เย็นคุณ
โอ้มาคุมแม่งด้าน
มาหาอ่านแล้วสอนเขากินในกาได้ทั้งหาทั้งนึ่ง
โลกมีกี่ร้อยอันเนี่ย
หลังตู้เย็นเก่านั่น
เฮ้ยปืนดีดเกิน
เจ้าเดินไปหาเอ้ยมึงก็ได้ปวดหูปวดตา ปวดข้อแล้วล่ะ
เฮ้ยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มึงเป็นของแท้เนี่ยโปรไหมเนี่ย
ยิงมั่วเลยจ้ะ แตกมันจนได้เฮียแม่ง ก็ต้องเอาปืนอีพิกไป ถ้าผมลงไป safe zone นี้ก็มีคนรู้จักอยู่ดีจ้ะ เอาแม็กวิดเอสไปนะ ปืนนี้มันใช้แม็กวิดเอสนะ คือแน่นอนเจอแต่มันอะ มันก็ไม่โปรเราก็ไม่โปรเราก็โอเคหน่อย เฮ้ย เฮียอะไรกูค้างเฮียอะไรน่ะ เดี๋ยวเราเข้าเกมใหม่เลย กดเข้าไป ซึ่งเราก็เล่นได้มาสัก10 นาทีละ ของเอ้า นึกว่าจะค้างแตกอีกขี้อ่ะ แม่งไม่ไหวเลย ว่าจะเลิกเลยนะโปมเยอะเกินนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อน จัดหน่อยคลิปนี้แล้วกัน เฮ้ยเหี้ยไอ้นี่โปรแน่นอน ตัวเติมก็วิ่งตัวกดตัวละครธรรมดาอยู่แล้ว มันไม่น่าจะโปร แรนี้มันเป็นแรออนเวลา ปืนอีพิกกูแตกครับทุกคนมันโปร แม่งมันโปร เดี๋ยวเอาตัวสับปะรดไปหาแลกหัวแป๊บนึงนะ เฮ้ยตัวนี้มีคนละ เดี๋ยวค่อยไปเล่น
17 17 17
ไม่มันก็มีคนต่อราคากัน เหมือนตลาดเลย
15กูปล่อยจริง
โอ้ดูดิเหมือนตลาดเลยครับ
พี่มีปืนสับปะรด
ใครเอากระโดดนี้ใครเอาเนี่ย
แล้วมันกระโดดทุกคนเลยนะ
คนนี้ดีกว่า
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
ขโมยยัง
เฮ้ยเยี่ยมนะเห็นลูกค้าไม่เท่าเทียม เห็นลูกค้าไม่เท่าเทียมกันไอ้สัส
ดูดิดูดิ แม่งด่ากัน ขี้อ่ะ
เขา
โอนก่อนเลยโอนก่อนเลยโอนก่อนเลยมึงเกณฑ์อยากรู้
โอ้ร้องพี่เกียน
เอาดีพี่
พี่มีปืนสับปะรดไหมมีปืนสับปะรดไหมครับ
ใคร โอเว่นเนี่ย
มีปืนสับปะรดไหมครับ
มีครับมีครับ
ผมขอหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ไอ้
ไปเราก็ดีไป
เครดิตยังไง
คือ
เนี่ยผมเอาไอ้นี่แรกอะ
ผมก็รู้จักพี่อยู่พี่
ของพี่เอาของพี่
พี่ชื่ออะไรหมด
เออเหมือนผมจำได้ว่าผมมีหมื่นอยู่นะ นี่ไงหมื่นหมื่น หมื่นถ้าผมเอาไปเล่นนี่จะแตกโป๊เปล่าวะ กดไปดิ โซน PVP นั่นน่ะโซนยิงกันได้ โอ้ แม่งดูดิมันด่ากันเหี้ย โอ้โหไปละ
โอ้โห ไม่ใช่ยังโป
โอ้
ตัวหมดไปแล้ว
โกกระจอก
ไอ้
เชี่ย
เฮ้ยทำไมพี่เต้แตกกับพี่เต้ งงทำไมพี่เต้แตกว่าที่
ดูดิแม่งโปโคตรเยอะเลย เสียงปืนแม่งก็โคตรจะดัง
ไปแล้วพี่ผมบอกไปละ
มาเราแตกเซตนี้แล้วก็เลิกไม่มีของเล่นละ
ไอ้หมูไม่โป
ไปเกาะก่อน
ไอ้หมูหน้าพี่ไม่โป พี่เต้หมูไม่โป
มันก็มีแรอยู่ เหี้ยโปเก็บ
พออีกสิบมาหน้าเต้หน้ากระยิงเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้แบงค์
อะไรเอ้าเขามาอาร์มกลับมาเล่นอ่ะ เขามาอาร์มกลับมาเล่น
ไม่ได้กลับมาเล่นกูกลับมาทำคลิปอีกอย่าง แม่งโปโคตรเยอะ
เจอแต่โปสัตว์จาก
แล้วก็แตกไปแล้วก็พอละ